สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเซลไอซ์อีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมมีรถมานำเสนอ หนึ่ง คันนะครับเป็นรถครอบครัวนะครับเป็นรุ่น TOYOTA INNOVA นะครับปี สองพันสิบห้า นะครับคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับผมเป็นตัว G นะครับผมอ่ะคันนี้นะครับเป็นรถที่เหมาะสมสำหรับครอบครัวมากเลยนะครับผมคันนี้ตั้งราคาอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผมออกรถนะครับเพียง หนึ่งพัน บาทนะครับผม
Back in the easy, we could do this all year long.
I'm just a regular, everyday, normal motherfucker.
I told you in the first song, I'll tell you in another.
I'm just a regular.
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ ว่าคันนี้เนี่ยจะมีอะไรมาให้บ้างนะครับ คันนี้นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์นะครับ สองจุดศูนย์ ลิตร เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับผมให้กำลังแรงม้านะครับสูงสุดถึง หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้านะครับ เป็นระบบขับเคลื่อนล้อหน้านะครับผมมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นะครับอ่าที่สามารถเพิ่มความปลอดภัยขึ้นมาได้อีกนะครับผมโอเคครับ เรามาดูในส่วนของด้านในกันบ้างนะครับผมคันนี้นะครับตกแต่งด้วยภายในเป็นโทนสีครีมนะครับอ่าเบาะที่ผมนั่งอยู่นะครับเป็นเบาะหนังนะครับอ่ะคันนี้นะครับมาพร้อมกับระบบนะครับแอร์แบ็กคู่หน้าซ้ายขวานะครับผมมาพร้อมกับเกียร์ระบบ ซี วี ที นะครับผมแล้วก็แอร์นะครับสามารถปรับได้ หก ระดับนะครับวิทยุเนี่ยสามารถเชื่อมต่อบลูทูธแล้วก็มีระบบ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับแล้วก็ ยู เอส บี ที่สามารถเสียบกับโทรศัพท์เล่นได้ด้วยนะครับอ่ะคันนี้นะครับผมเป็นรถ สาม ตอนนะครับผมที่สามารถบรรทุกผู้โดยสารได้มากสุดนะครับถึง เจ็ด ที่นั่งเลยนะครับผมคันนี้เนี่ยเติมได้ทั้งน้ำมัน เก้าหนึ่งเก้าห้า นะครับแล้วก็ อี ยี่สิบ เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหน้านะครับผมว่าจะมีอะไรมาให้บ้างนะครับโอเคครับมาในส่วนของด้านหน้ากันบ้างนะครับผมคันนี้นะครับมาพร้อมกับไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับผมอ่ะกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับผมเพิ่มเติมคือมีไฟตัดหมอกมาให้นะครับผมมาพร้อมกับล้อแม็กขอบ สิบห้า นะครับเป็นล้ออัลลอยจากโรงงานนะครับ
And then I play with my motherfucker all day long.
โอเคครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจเจ้า Innova คันนี้นะครับตั้งราคาอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผมจองรถ หนึ่งร้อย บาทนะครับออกรถ หนึ่งพัน บาทนะครับผมสามารถออกได้ทุกอาชีพนะครับของผมมีบริการวิ่งเซ็นไฟแนนซ์ทุกจังหวัดนะครับแล้วก็มีบริการส่งรถฟรีทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยด้วยนะครับผมอ่ะแล้วก็ตอนนี้นะครับมีโปรส่งท้ายปีอยู่นะครับผมเป็นโปรช่วยผ่อน สามพัน นาน หก เดือนนะครับแล้วก็โปรล้อแม็กนะครับผมสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอย่าลืมทักกันเข้ามานะครับที่เพจ KATAI CAR นะครับหรือว่าสามารถติดต่อเข้ามาที่เบอร์โทรของผมได้เลยนะครับที่เบอร์โทร ศูนย์หกสี่ เจ็ดเก้าห้า ศูนย์ศูนย์แปดศูนย์ นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Fucking bullshit.
I'm just a regular, everyday, normal motherfucker.
When I get into a fight, I usually leave on a stretcher.
I'm just a regular, everyday, normal motherfucker.
When I got